โรงเรียนบ้านบาลูกานะครับ ได้จัดกิจกรรมนะครับโครงการส่งเสริมความสัมพันธ์ ระหว่างโรงเรียนกับชุมชนนะชื่อกิจกรรมว่ารอมฎอนสัมพันธ์ เราจัดมาเป็นปีที่เจ็ดติดต่อกันนะครับ ในการจัดในครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะสืบสานวัฒนธรรมประเพณีนะครับการ ในเรื่องในวันรอมฎอนสัมพันธ์ของพี่น้องอันศักดิ์สิทธิ์ มีเก้าอี้เหลืออยู่สองตัวนะครับ นั่งในสิบตัวทหารขึ้นมานะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำโทษทหารนะครับ ทหารมาสายเป็นครั้งแรก ที่เราจะต้องลงชื่อนะลงเวลาออกนะครับจะออกไปทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นต้องขอความ เต็มเต็มไปถึงครับนะครับณบัดนี้แล้วนะครับ ขอขอเสียงเลยครับ ขอเสียงเงียบ
Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahim ya amat pengasih ya kada kadika nasa kami minta tolong izinkan tunjukkan kami asirata ini na ikhwana Allah.
ที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมชื่อนายชัยรัตน์สุขสมคิดครับเป็นปลัดอำเภอนะครับท่านนายอำเภอมอบหมายให้มารับผิดชอบตำบลลือสอออกนะครับมาปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่ นะครับ ยังไม่ลืม
เราเราใช้อินทผลัมก็กล่องใหญ่เลยนะ มีบ นะครับ ดอกดอกดาวเรืองนะครับวันนี้ได้
ตำบลเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว